สวัสดีค่ะพี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นเสื้อรหัส MF177 เสื้อ Knitting Summer นะคะ ถักจากคอขยายลาย EP นี้นะคะจะเป็น EP สุดท้าย EP 8 เสื้อตัวนี้นะคะจะมีทั้งหมด 8 EP ค่ะ ข้อมูลใน EP 8 จะเป็นสรุปภาพรวมทั้งหมดเลยหลังจากที่เราถักเสร็จแล้ว แล้วก็เรารีดเรียบร้อยแล้วนะคะ เสื้อตัวนี้นะไหมที่เราใช้ถักเนี่ยมันจะเป็นไหมซัมเมอร์นะคะ summer soft เวลาเรารีดแนะนำให้เรารีดโดยที่ใช้ผ้าขาวบางวางทาบลงไปที่ตัวของเสื้อก่อนนะคะ แล้วก็ใช้เตารีดรีด เราไม่ควรจะเอาเตารีดเนี่ยรีดไปที่ตัวชิ้นงานโดยตรงนะคะ มันจะทำให้ลายที่ออกมาเนี่ยแบนขึ้นเงาด้านๆแล้วก็ไม่สวยนะคะ เสื้อ Knitting Summer หลังจากที่รีดแล้วเนี่ยมันจะอยู่ตัว เวลาเราเอาไปซักมันก็จะไม่คืนสภาพเดิมนะคะ แต่ถ้าไหมที่เราใช้เนี่ยเป็นไหมคอตตอนนะ เวลาหลังจากที่เรารีดเสร็จแล้วอ่ะมันจะคืนตัว ไหมที่พี่เมย์ใช้หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็น Summer Soft นะคะ เส้นขนาดเบอร์ 20 ตอนที่ก่อนเราจะถักเราจะเตรียมไหมไว้ทั้งหมด 350 กรัม ถักเส้นเดียวนะคะ เส้นขนาดเบอร์ 20 ถักเส้นเดียว ไม้นิดที่ใช้ถักตัวเสื้อตรงนี้จะเป็น 3.5 มิล ไหมไม่เปลืองนะคะ อันนี้เหลือไหมเยอะเลย น้ำหนักของตัวเสื้อประมาณ 250 กรัมค่ะ ถ้าของเรานะคะเป็นรอบอกประมาณ 100 เซนอย่างเงี้ย เวลาเราเตรียมไหมก็เตรียมประมาณ 280 หรือ 300 กรัม สำหรับไหมเส้นขนาดเบอร์ 20 ก็จะเพียงพอนะคะ อันนี้ไหมเหลือ ถักได้อีกตัวหนึ่งเลยนะคะเนี่ย ซื้อไหมเพิ่มอีกสัก 50 กรัมนะคะ เสื้อตัวนี้นะคะ สาธิตการถักไว้ที่ YouTube คลิปพี่เมย์จะทำออกมาเป็นคลิปล่วงหน้านะคะ แล้วก็โพสต์ไว้ในคลังอัลบั้มของ YouTube ค่ะ เวลาโพสต์ก็จะกำหนดเวลาที่มันจะแสดงกับสาธารณะไว้ก็คือทุกๆวันเวลา 16 นาฬิกานะคะ คุณจะเริ่มทยอยเห็นคลิปทีละ EP ทีละ EP แบบนี้ ทีนี้ถ้าคุณต้องการดูคลิปต่อเนื่อง ไม่ต้องการรอเวลา 16 นาฬิกาอย่างเงี้ยค่ะ พี่เมย์แนะนำให้คุณสมัครเป็นสมาชิกของช่อง YouTube Mathineehandmade นะคะ เป็นการสนับสนุนพี่เมย์รายเดือนค่ะ เดือนละ 50 บาท คุณจะสามารถชมคลิปวิดีโอที่อยู่ในคลังที่รอเพื่อที่จะโพสต์กับสาธารณะได้ทั้งหมดเลยก่อนใครนะคะ หรือถ้าคุณยินดีที่จะรอก็ตัวนี้กำหนดการฉายตามเวลานะคะ ทุกวัน เวลา 16 นาฬิกานะคะ เสื้อตัวนี้จะเริ่มเห็นคลิปวันที่ 15 เดือน 10 2567 นะคะ แต่ถ้าคุณเป็นสมาชิกคุณจะเห็นทั้งหมดตั้งแต่ EP แรกจนถึง EP สุดท้ายคือ EP 8 และเสื้อตัวอื่นๆอีกเช่นกันนะคะ สมัครสมาชิกก็ข้อมูลพี่เมย์จะลงไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ถ้าดูคลิปนี้ผ่านมือถือแล้วคุณมองไม่เห็นคำอธิบายใต้คลิปนะคะ ให้คุณกดตรงชื่อของคลิปวิดีโอคำอธิบายจะโชว์ออกมา ลิงก์ที่ลงไว้เป็นลิงก์ปลอดภัยนะคะ เป็นลิงก์ของ YouTube กับลิงก์ของแฟนเพจ แล้วก็ลิงก์ของเว็บไซต์ของพี่เมย์เองนะคะ สาธิตการถัก EP 1 นะคะ เราจะแนะนำข้อมูลภาพรวมก่อนที่เราจะลงมือถัก แนะนำผังลาย แนะนำภาพรวมว่าเสื้อตัวนี้เวลาถักต้องถักยังไงบ้างนะคะ แนะนำไหม แนะนำอุปกรณ์ ไหมไม่จำเป็นต้องเหมือนนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างเดียวกัน ให้ซีเรียสที่ขนาดของไหมนะคะ เป็น cotton ก็ได้เบอร์ 20 เป็น summer ก็ได้นะคะ เบอร์ 20 ถักเส้นเดียว แต่เวลาถักแนะนำให้คุณหาแรงมือก่อน knitting นะคะ การหาแรงมือสำคัญนะคะ แรงมือจะเป็นตัวบอกว่า 10 เซนของคุณค่ะ วัดแนวนอน คุณได้ทั้งหมดกี่ห่วง 10 เซนแนวตั้งคุณได้ทั้งหมดกี่แถว ถ้าคุณถักไหมแบบนี้ไว้แล้ว คุณเก็บแรงมือคุณไว้นะคะ ถักเสื้อตัวต่อไปถ้าไหมอย่างเดียวกัน เราจะได้ไม่ต้องหาแรงมือใหม่ วิธีหาแรงมือก็ดูได้ที่คลิป KB 041 นะคะ EP 2 เราจะเริ่มป้อนห่วง เสื้อตัวนี้พี่เมย์พาถักวิธีใหม่นะคะ โดยที่ถักดันคอข้างหลัง ตั้งแต่ช่วงแรกเลย ใช้เทคนิคการถักเหมือนการถักแยกสี่มุม แต่เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อขยายคอนะคะ ให้สังเกตช่วงนี้มันจะดันลายคอด้านหลังให้สูงขึ้น เวลาใส่มันจะกระชับด้านหลังแล้วจะไม่โป๊นะคะ ลายตัวเสื้อสวยมากนะคะ EP 3 เราจะถักตามผังลาย ลายตัวเสื้อตัวนี้ มีการแก้ไขนะคะ ตอนที่เราถักขยายคอ ดูรายละเอียดได้ที่ EP 3 นะ มันจะมีช่วงลายช่วงกลางๆเนี่ยค่ะ จะมีการเปลี่ยนลาย เพื่อให้ลายมันลงตัวนะคะ EP 4 เราจะคำนวณรอบอกนะคะ พอเราคำนวณรอบอกได้แล้ว เราก็จะพักห่วงแขนไว้ก่อน พักห่วงแขนไว้ด้วยไหมต่างสี แล้วเราก็ถักเชื่อมต่อใต้รักแร้ พี่เมย์เชื่อมต่อใต้รักแร้ตรงนี้นะคะ เวลาเราเชื่อมต่อก็ให้ลายลงตัว 1 ช่วงลายที่เป็นลายตัวเสื้อมันจะใช้ทั้งหมด 12 ห่วงนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะถักตัวเสื้อวนวงกลมลงไปจนได้ความยาวตามต้องการ ชายเสื้อ พี่เมย์ถักชายเสื้อด้วยการถักเป็นลูกฟูกนะคะ ชายเสื้อริมแขนริมคอเป็นลายเดียวกันนะคะ เป็นลายลูกฟูกเล็ก ลูกฟูกเล็กที่ถักตรงนี้นะคะ จะเป็นลาย knit จะถัก knit back purl จะถัก purl front แล้วตอนที่ปลดห่วงนะคะ จะใช้เทคนิคการปลดห่วง tubular bind off ทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้จะสูง ทั้งหมด 9 แถว อันนี้แล้วแต่เราชอบนะคะ ถ้าเราต้องการให้ลายมันสอบเข้า ให้เราเปลี่ยนตรงนี้เป็น 3 มิล แต่ถ้าเราไม่ต้องการให้มันสอบเข้าเยอะ เราใช้ 3.5 มิลเหมือนเดิมในการถักได้ EP 5 จะเป็นชายเสื้อนะคะ EP 6 เป็นแขน EP 7 เป็นคอเสื้อ ตอนที่เราเริ่มเราจะเริ่มจากคอเสื้อตรงนี้เราจะดามไว้ก่อน สังเกตเสื้อเวลาพี่เมย์พาถักนะคะ โดยเฉพาะเสื้อที่เป็น knitting summer พี่เมย์จะไม่ถักลูกฟูกตรงคอก่อน จะถักทีหลังสุด เป็นงานสุดท้ายตอนที่เราเก็บงาน เพราะไม่ต้องการให้คอเสื้อมันย้วย คอเสื้อตัวนี้แทบจะไม่ต้องไปแตะอะไรมันเลยนะคะ หลังจากที่เราถักตัวเสื้อเสร็จแล้ว เราจะวนขึ้นไปเพื่อเก็บช่วงนี้ทีหลัง มันจะทำให้คอไม่ยืดนะคะ แล้วก็อยู่ทรงสวยแบบนี้ ลายจะเป็นลายเดียวกันกับชายเสื้อกับแขนเสื้อนะคะ เสื้อตัวนี้มีคลิปสาธิตการถักทั้งหมด 8 EP นะคะ ถ้าตอนที่เราถักตัวเสื้อแล้วแขนมันเล็กลงนะคะ แขนมันเล็กเราไม่ชอบแขนเล็กแบบนี้ เราก็แก้ตั้งแต่ตอนที่เริ่มต้นนะคะ อันนี้เสื้อตัวนี้ตอนที่เราแบ่งเนี่ย เราจะแบ่งแขน2ดอกนะคะ ข้างหน้า5ดอก ข้างหลัง5ดอก แล้วแขนอีกข้างหนึ่งก็2ดอก ทีนี้ถ้าเราต้องการให้แขนมันกว้างขึ้น เราก็เปลี่ยนตั้งแต่ตอนแรก เพิ่มห่วงตั้งแต่ตอนแรกตอนที่เริ่มต้นตรงถักคอ ให้แขนมันเป็น3ดอก แขน2ข้างนะคะ ข้างละ3ดอก ข้างหน้านะคะ5ข้างหลัง5แบบนี้มันก็จะได้แขนกว้างขึ้น แต่ของพี่เมย์นะคะ พี่เมย์ใช้หลักก็คือแขนอะ2แต่จะ มาทำเพิ่มห่วงตรงที่เป็นใต้ท้องแขน จุดนี้ ตรงใต้ท้องแขนนี้นะคะ ตัวเสื้อ เวลาเพิ่ม12แต่ตรงแขนเสื้อพี่เมย์เพิ่มตรงนี้ให้ได้36เพื่อให้แขนเสื้อมันใหญ่ขึ้น แล้วมันจะซ่อนอยู่ตรงใต้รักแร้ อันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ใช้ เสื้อตัวนี้มี2เทคนิคนะคะ อีกเทคนิคหนึ่งก็คือวิธีการเพิ่มแขน อีกเทคนิคหนึ่งก็คือการดันคอหลังตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มต้น ปกติถ้าเป็นเสื้อแบบนี้พี่เมย์จะดันคอหลังตรงช่วงก่อนที่เราจะเชื่อมต่อ เราจะดันตรงนี้นะคะ แต่อันนี้ดันตั้งแต่คอด้านบน ก็ดูรายละเอียดในคลิปได้เลย ไหมที่ใช้ถักเป็นเส้น20มีคนถามว่าบางไหม มันไม่บางนะคะ แล้วมันได้เนื้อสัมผัสที่ดี เนื้อมันจะนุ่มใส่สบายค่ะ ใส่เป็นเสื้อซัมเมอร์ได้สบายๆเลยนะคะ สนใจถักก็ดูรายละเอียดในคลิปได้เลยนะคะ ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้นะคะ ช่องทางติดต่อติดตามลำดับการถักทั้งหมดเลย พี่เมย์จะมีเขียนแนะนำไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์นะคะ คุณสามารถสนับสนุนพี่เมย์ได้นะคะ โดยการสมัครเป็นสมาชิกของช่อง YouTube Mathineehandmade คุณจะสามารถชมคลิปวิดีโอที่อยู่ในคลังได้ทั้งหมดก่อนใครนะคะ ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็จะมีปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Super Thanks แทนคำขอบคุณจากการดูคลิปวิดีโอ พบกันคลิปต่อไปค่ะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ